Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่แวะเวียนผ่านมานะครับ เปิดมาเจอหน้าครูเอกก็แสดงว่า คาบนี้นะครับ บุตรหลานของท่านกำลังจะได้เรียนในรายวิชาเทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยีกับครูเอ็กซ์นะครับ ซึ่ง รายวิชานี้เคยบอกไปแล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราข้ามขั้นในเรื่องของการเอาคอมพิวเตอร์ไปใช้งาน มาเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ กับเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเป้าหมายสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะมีตัวชี้วัดต่างๆ ที่ทางรัฐบาล หรือทางกระทรวงศึกษาธิการหรือหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่เขาบังคับมานะครับ ว่าจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้ เจตจำนงของครูคอมพิวเตอร์ทุกคนเวลาที่ครูก็สอนเนี่ยสิ่งแรกเลย นะครับ ที่ครูก็พยายามปรับให้พวกเรา ให้นักเรียนเลยนั่นก็คือในเรื่องของเจตคติที่ดี นะครับ สิ่งแรกเลยถ้าเด็กมีเจตคติที่ดีกับเทคโนโลยี ผมมั่นใจครับว่าแค่พวกครูแค่พวกผม นะครับ คงจะทำให้เด็กๆเก่งไม่ได้นะครับ แต่เราสามารถจะจุดประกายให้กับบุตรหลานของท่านได้นะครับ ก็ เด็กๆที่ฟังอยู่นะครับคงจะเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมเวลาครูสอนนะทำไมสังเกตสิครูคอมพิวเตอร์ส่วนมากจะหน้าตาดีอ่าอย่างนี้อันนี้ประการประการแรกประการที่สองจะใจดีถามว่าทำไมครูคอมพิวเตอร์ใจดีครับเพราะว่าถ้าครูใจดี จะทำให้เด็กมี ความรู้สึกดีๆกับวิชาเทคโนโลยีกับคอมพิวเตอร์ แล้วทำให้พวกเราเนี่ยอยากที่จะเรียนนะครับอยากที่จะเป็นนะครับอ่ะวันนี้มาเข้าสู่เนื้อหาของ เขาเรียกว่าครึ่งเทอมหลังนะภาคเรียนหลังเราเกินมาสิบสัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สิบเอ็ด สิบสองแล้วนะครับ ในคาบเรียนที่ผ่าน สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้พักกันไปแล้วนะครับทีนี้ก็คงไม่พักละ ยาวกันเลยนะครับกับการประเมินผลวิธีการแก้ปัญหาซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็ วัดที่ ว สี่จุดหนึ่ง ม หนึ่งทับสี่ นะครับก็เป็นเรื่องของการทดสอบประเมินผลนะครับแล้วก็เหตุผล แล้วก็ข้อบกพร่องต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ นะครับเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ในการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ในการที่จะ ในกระบวนการของวิศวะกระบวนการทางวิศวกรรมนะครับในการแก้ปัญหา ไปกันต่อดีกว่านะครับนะต่อไปครับ ดูแผนผังการเรียนรู้นะครับ จริงๆแล้วมีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่องนะครับ แต่วันนี้ดูดูจากแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็มันมีเรื่องที่เจาะลึก ด้วยนะครับ แล้วก็ บอกตามตรงว่าทั้งม หนึ่ง มสอง มสาม เรียนเหมือนกัน แต่ว่าความยากความง่าย ก็จะเป็น step ที่ที่จะเจาะลึก แตกต่างกันนะครับ อย่างม สาม อาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมง่ายๆในในตัวโปรแกรมการประมวลผลนะทั้งเรื่องของสถิตินะเจาะลึกเป็นเรื่องของสถิติ แต่ม หนึ่งเนี่ยคงจะเรียนรู้แค่พื้นฐานนะครับ ส่วนม สอง ก็คงจะต้องรับรู้ถึงตัวซอฟต์แวร์ที่เขาจะเอามาใช้ในการจัดการ นะครับ ในเรื่องของการ ประเมินผลการจัดการตรงนี้นะครับ ดูตรงเนื้อหาตัวต่อไปนะครับ รูปแบบของการทดสอบนะครับ เรามีรูปแบบของการทดสอบเนี่ยด้วยกันเนี่ยสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเนี่ยเป็นการทดสอบแบบทำลายชิ้นงาน นะครับ แบบที่สองเป็นการทดสอบแบบทำลายชิ้นงาน นะครับ เอาดูแบบตัวแรกก่อนนะครับ การทดสอบแบบไม่ทำลายชิ้นงานเนี่ยก็เพื่อใช้เพื่อการศึกษาเรียนรู้คุณสมบัติสังเกตการวัดค่าสร้างภาพจำลองขึ้นมานะครับ เช่นใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ใช้สร้างภาพเสมือน ใช้การตรวจสอบโดยสารแทรกซึมเข้าไปนะครับ ส่วนการทดสอบแบบทำลายชิ้นงานเนี่ยก็ ลักษณะของการสุ่ม นะเป็นสุ่มชิ้นงานออกมาทุกชิ้นมาแล้วก็เอาไปทดลองดูนะ เช่นก็ใช้ในการทดสอบคุณสมบัติคุณลักษณะและก็ขีดจำกัดของชิ้นงานนั้นๆนะครับ เช่นการปะทะกันการชน สังเกตไหมครับว่าเขาเคยมีอ่าเราจะเคยเห็นการทดสอบการชนของรถนะครับใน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 แต่ละรุ่นล็อตการผลิต เขาก็จะเอาลองไปทดสอบการชนการกระแทกดู นะครับว่า เกิดผลเสียลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ การทดสอบความแข็งแรงของพื้นปูน พื้นถนนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบางทีเขาก็นำ ปูน นะตัวซีเมนต์เนี่ยในล็อตเดียวกันที่ไปเทที่ถนนเนี่ยเขาก็จะมาเทมาเป็นไอตัวแท่งลูกบาศก์ แล้วเขาก็ไปทดลองเรื่องของการบดอัดนะครับ ว่าสามารถทนแรงบดแรงอัดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องของแรงดึงแรงตึงต่างๆนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็ ต้องพิจารณาว่า มัน เอาไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ในการคำนวณตรงนี้เนี่ยแล้ว เอาไปใช้ในส่วนอะไรได้บ้างนะยกอย่างเช่น การทำลายชิ้นงานเนี่ยก็คงจะต้องสุ่ม นะสุ่มออกมา ถ้าไม่ทำลายชิ้นงานเนี่ยก็สามารถที่จะทดลองนะครับ โดยที่ชิ้นงานนั้นยังอยู่ นะโดยชิ้นงานนั้นน่ะ ยังอยู่เหมือนเดิมยังสามารถจะไปใช้งานได้อีกนะครับ ก็มีเครื่องมือต่างๆในการที่จะดำเนินการตรงนี้นะครับ ดูเครื่องมือแล้วก็ซอฟต์แวร์ช่วยในการบันทึกการทดสอบการวัดผลและการประมวลผลกันในการวิเคราะห์ข้อมูล ตัวแรกฮะ เป็นเครื่องวัดความเป็นกรดนะซึ่งตัวนี้ก็ใช้ในการวัดความเป็น กรดเป็นด่างนะคือกรดหรือเบส นะครับโดยการจุ่มลงไปในของเหลวในน้ำเนี่ยนะครับว่าน้ำตัวนี้มีความเป็นกรดมีค่าความเป็นกรดเป็นเบสแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับคือตัวต่อไปเป็นเครื่องวัดดินนะครับก็ทดสอบดินบางชนิดสามารถวัดความเป็นกรดความเป็นด่างของดินได้นะครับวัดความชื้นความสว่างที่กระทบหน้าดินได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ใช้ในเรื่องของการเกษตรกรรมนะครับเรื่องของการเกษตร ตัวต่อไปครับเครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในน้ำนะก็เอาหัวจุ่มเข้าไปแล้วก็วัดปริมาณที่ที่ต้องการวัดนะครับ เครื่องต่อไปครับเป็นเครื่องวัดความดันโลหิตแบบดิจิตอล เคยไหมไปไปหาหมอเขาก็จะมีเครื่องลักษณะอย่างเงี้ยวัดความดันโลหิต ความดันสูงความดันต่ำไหมนะครับแล้วก็ ใช้ในการ ประมวลผลวิเคราะห์ผลนะครับเครื่องต่อไปเป็นเครื่องวัดไฟฟ้ามัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลมัลติมิเตอร์ก็คือสามารถวัดได้ทั้งค่าความต้านทานแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวกระแสไฟฟ้าก็วัดได้ทั้งไฟกระแสสลับแล้วก็ไฟกระแสตรงนะ เอ ซี หรือ ดี ซี นั่นเองนะครับ เครื่องต่อไปครับเป็นเครื่องตรวจจับโลหะ นะครับซึ่งเวลาจากในรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาวัดจากตัว คอนกรีตนะครับก็สามารถที่จะวัดว่าตรงส่วนใดเนี่ยมีมีตัวเส้นลวดนะครับมีตัวเหล็กเหล็กที่ดำอยู่หรือตรงจุดนี้เป็นแนวสายไฟหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับเป็นเครื่องทดสอบความแข็งนะครับใช้ในการทดสอบการกดอัดกับวัสดุเช่นพวกลูกปูนที่ครูพูดนะครับเขาก็จะหล่อมาแล้วเขาก็จะเอาเครื่องตัวนี้เนี่ยในการกดว่ามันจะสามารถจะรองรับได้กี่ตันกี่ตันนะครับก็เอาไปสามารถจะเอาไปใช้ในการทดลอง การประมวลผลวิเคราะห์ออกมาว่าถนนเส้นนั้น พื้นที่นั้นรับได้กี่กี่ตันนะครับขนาดเท่าไหร่แล้วต่อไปเป็นเครื่องวัดความชื้นของวัสดุแบบ ทำลายพื้นผิวทำลายพื้นผิวก็คืออาจจะ ต้องกระเทาะออกมาหรือกระแทกเข้าไปนะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักความละเอียดสูงแบบทศนิยมสี่หลักส่วนมากนี้ก็จะวัดไปพวก การทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับก็ต้องการความเที่ยงตรงสูง นะครับเครื่องอุณหภูมิความชื้นและปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมบันทึกข้อมูลแบบต่อเนื่อง นะครับ ซึ่ง เรื่องต่อไปนะครับก็คงจะต้องไปในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับเดี๋ยวครูขึ้นเอาไว้ให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี สองนะครับในเรื่องของซอฟต์แวร์ก็ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์ ปิด นะครับแบบออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับหรือเป็นประเภท programming ที่จะเขียนแล้วก็ อัดเข้าไปในตัว ไอ ซี ตัว I ไอ โอ ที ที่จะไปดำเนินการในเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งในที่นี้ก็ เรามาเรียนรู้กันทีละตัวนะครับอย่างตอนนี้ก็เดี๋ยวม หนึ่ง อาจจะต้องอเรียนรู้ในเรื่องของ Excel นะครับเดี๋ยวม สอง เรียนรู้เรื่องของ Google Sheets นะครับส่วนเรื่องของม สาม ก็อาจจะเป็น ในเรื่องของโปรแกรม พวก Access พวกฐานข้อมูลนะครับหรือตัว programming พวก Python นะครับต่างๆหรือ MySQL ก็ เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ที่สองคราวหน้า นะครับ ก็ อันนี้จบแค่นี้ก่อนดีกว่า นะครับเดี๋ยว คาบเรียนหน้าจะ เข้มข้นมากกว่านี้ สำคัญอย่าพลาดนะครับคราวนี้แค่ออเดิร์ฟในเรื่องของการวัดผลประเมินผลแต่คราวหน้าจะเป็นเรื่องของโปรแกรมแล้วนะครับก็หวังว่านักเรียนคงจะไม่พลาดและก็คงจะไม่พลาดตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้ในการที่จะสแกนเช็คชื่อรวมทั้งแบบทดสอบทั้งหมดทั้งห้าตัวชี้วัดในรายวิชานี้ทั้งเทอมแล้วครูลงไว้ให้แล้วนะครับลงไปทำซะตอนนี้เราเรียนในถึงตัวชี้วัดที่สี่นะครับไม่ต้องรีบ นะครับให้หมดทั้งตัวห้าชี้วัดแต่ว่า ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สอง สามต้องเสร็จแล้วครับและตัวชี้วัดที่สี่เรากำลังเรียนอยู่ โอเคนะครับก็เจอกันคาบเรียนหน้าบ๊ายบายครับ